สวัสดีครับ ผมนักมายากลอันดับหนึ่งของโลก และเป็นนักสะกดจิตได้ด้วย ไม่เชื่อคุณลองทำตามดูสิ มองหน้าผมสิ คุณต้องยกมือขึ้นแล้วทำตามผม ยกมือขึ้นมา นั่นแหละยังไม่ยกขึ้นมาอีก ยกมือขึ้นมาแล้วใช่ไหมทำตามนะครับ ใช้นิ้วไหนก็ได้ กดเลย กด subscribe และกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
ดึกยังอ่ะเลสตอนนี้กี่โมงแล้ววะ
อืมกี่โมงพี่ว่ากี่โมงแล้ว
กี่โมง
เออเจ็ดโมงนะ
เจ็ดโมง
อืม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 
งำงำงำ
คือแบบว่าที่เรามานั่งกันเนี่ยรู้ไหมมาทำอะไร
ไม่รู้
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 คือเรามานั่งรอเลสทำกับข้าวให้กินยังไงล่ะ
อ้าว
เฮ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มีคนมากดกระดิ่งอะ
แต่เลสไม่ทำเลสไม่ทำข้าวให้กินเฮ้ยตำรวจมาเฮ้ยตำรวจเลส
เอ้ย
อะไรตำรวจมาบ้านเลส
พี่ไปดูดิ
เฮ้ยเลสทำอะไรผิดใครทำอะไรผิดอ่ะ
ผมผมไม่ทำอะไรผิดนะผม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 ไม่ทำอะไรเลยจริงๆนะ
แป๊บนึง
ผมผมผมไม่ได้ทำอะไรผมไม่ได้ทำอะไรผมไม่ได้ทำอะไรผมไม่ผมไม่ได้ทำอะไร
เลสไปเลย
ไม่ไม่ไม่พี่แก่ผมพี่ต้องไป
ไม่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 
คนที่น่าสงสัยสุดก็คือเลส
ไม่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 
ไม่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 
เออคุณตำรวจครับผมขออยู่ในบ้านนะครับ
ไม่
เขาบอกให้ออกไปพี่เขาบอกให้ออกมา
เลสก็ออกไปดีใครไปโอ้ยไอ้แก
พี่แก่ละ
เราเอ้ยพี่เราต้องสุ่มกันเราต้องสุ่มเราต้องสุ่ม
ไม่ไม่ไม่
เลสใครโหวตเลสใครโหวตเลสใครโหวตเลสให้กระโดดโอเคเลสไป
โอเคได้ไปเพื่อน
ไม่
เร็ว
ไม่เอากลัว
เดี๋ยวเขารอ
ไม่พี่พี่แก่พี่เจ้าของบ้าน
โอ้ยไม่ใครโอ้ยเอาไปเลยครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวตำรวจสวัสดีครับอะไรเหรอครับเฮ้ยก็ออกมาคุยด้วยกันดีเขาไม่ได้ทำอะไรเออ
เฮ้ยผมผมกลัวผมกลัว
อะไรครับอะไรครับ
ผมมีเรื่องมาแจ้งครับ
อะไรอะไรเหรอครับ
คุณคุณดูรูปนี่นะครับ
อืมรูป
พี่
อุ้ย
ระวังระวังคนเสื้อชมพูด้วยครับคุณรู้จักคนตรงกลางไหม
อ๋ออะไรนะครับ
คนคุณรู้จักคนตรงกลางไหม
เอาน้ำมะนาวไหมครับผม
คือเดี๋ยวผมไปให้เขาจะบอกว่าคุณเห็นคนตรงกลางไหม
ใช่
เออแล้วไงต่อครับ
เออระวังไอ้ไอ้ไอ้แบบชุดชุดชุดฮูสีชมพูด้วยนะครับ
อ่า
มันเป็นคนมันคนไม่ค่อยดีครับ
อ๋อเป็นคนไม่ค่อยดี
อ๋อ
กฎหมาย
ครับครับ
ระวังตัวไว้ด้วยนะครับ
อ่าอ่าครับ
ได้ครับ
แล้วก็พวกเขามีไอ้ทำเกมสควิดเกมนะครับทำให้คนตายก็ระวังกันด้วยนะครับโดยเฉพาะไอ้
เกม
ไอ้ไอ้คนเสื้อดำอะ
เกม
เสื้อดำ
เสื้อดำกับเสื้อแดงหรือชมพู
ใช่
เฮ้ยลองดูรูป
รู้ได้ไงอ่ะ
เออแป๊บนึงพี่ไหนวะ
เนี่ย
เฮ้ย
เขาโดน
ผมรู้จักอยู่นะพี่ผมรู้จักอยู่
รู้จัก
ไอเนี่ยไม่ผมผมรู้จักไอเนี่ยไอย่าย่ามอส
เอ้ยไม่ใช่คนสิ
เฮ้ย
อ้าว
เอาคนเหรอ
เฮ้ยผมรู้จักต้นไม้ต้นเนี้ย
เฮ้ย
ได้มันเคยอยู่หลังบ้านผม
คือแล้วทำไมเหรอครับคุณตำรวจต้องทำไงอ่ะ
แล้วก็ระวังตัวไว้นะครับอะไรงี้ระวัง
คุณตำรวจครับ
ตัวอะไรงี้ครับครับครับ
ผมอยากแจ้งความเรื่องมีเพื่อนบ้านเอาหมามาปล่อยในบ้านแล้วครับนี่ครับหมามันนอนอยู่ใต้ต้นไม้ไม่รู้หมาใครนอนอยู่เป็นเดือนแล้ว
ตรงนู้นครับตรงนู้นก็มีครับตรงนู้นก็มีครับ
เดี๋ยวผมเอาไปเก็บนะครับ
โอเคครับ
จะฟังตำรวจไม่รู้เรื่องครับโอเคครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับ
อ่ะเลสคนที่ดูแลของได้ดีสุดเอาไปแต่ต้องระวังนะเขามาจากสควิดเกมเหรอเขาจะฆ่าคุณป่ะเขารู้ป่ะ
ได้พี่อาจจะตายก็ได้
อาจจะตายเลยเหรอ
คนพวกนี้อาจจะเจอชะตากรรมที่โหดร้ายดูดิเขาถือปืนลูกซองอัดหน้าด้วย
โอ้เฮ้ยเฮ้ยคนนั้นป่ะเฮ้ยดูดู
เฮ้ย
แย่แล้วแย่
เฮ้ย
เฮ้ยทีม
เฮ้ยนั่น
เฮ้ยเขาหนี
อุ้ยนั่นไงพี่
เฮ้ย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 
เฮ้ยมีรถขับตามไป
เราต้องขับรถตามพี่ต้องขับรถตาม
ไป
ไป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 
โอ้ยรถช้ารถช้าเขาไปทางไหนแล้ววะ
เขาตรงไปพี่เขาตรงไปยังยังไปไม่ไกลพี่
แจ้งตำรวจแจ้งตำรวจ
ไม่เป็นไรรถเราแรงรถเราแรงรถเราแรง
นี่ไป
ไป
อุ้ยสควิดเกมเราต้องแจ้งตำรวจเล่นรู้จักสควิดเกมไหม
เราต้องสืบเราต้องสืบ
เฮ้ย
ทางซ้ายพี่ทางซ้ายทางซ้ายทางซ้าย
ซ้าย
เขาตามมาหรือเปล่าเขาตามมาหรือเปล่า
พี่เว้นพี่เว้นระยะห่างนะพี่เดี๋ยวเขาจะสงสัยเอา
เฮ้ยพี่ตุ๊ดแอบเนียนๆนะอยู่หลังคารถมันก็
โอเคพี่ผมกำลังเกาะอยู่เอาไปทางไหนเนี่ย
ทางนู้นทางนู้น
ขวาพี่ขวาขวาขวา
ขวาขวา
เฮ้ยจอดมาจอดตรงนี้จอดตรงนี้
จอดนี้ก็ได้พี่
โอเคโอเคโอเคนี่โอเคค่อยๆดู
เฮ้ย
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
เฮ้ยเหมือนเฮ้ยอุ้ยเขาคันมาพี่
ค่อยๆค่อยๆเข้าอะไรอ่ะ
เฮ้ยเสร็จสักที
เฮ้ยมีปืนด้วยระวังเขาถือปืน
ดิไอ้พวกกระจอก
เขาพูดกับใครอ่ะ
ไม่รู้ดิ
เขาน่าเป็นบ้าให้ทำหมดคนเดียว
อ๋อ
เราต้องตามเข้าไปนะตามเข้าไปตามเข้าไปเฮ้ยเรนรู้จักสควิดเกมไหม
อ่าเหมือนเหมือนเคยดูอยู่นะใช่ปะ
อืมใช่ใช่ใช่เอาไปไหนกันนะ
กูกูเคยอยู่เล
แอบดูแอบอยู่แอบอยู่แอบอยู่
แอบอยู่แอบอยู่ไม่มันมีปืนผมกลัวมากเลยพี่
ตามไปตามไปไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเฮ้ยตามไปเลยเข้าไปแล้ว
stealth พี่ stealth stealth
เฮ้ยจ้าจ้า
เฮ้ย
เฮ้ยโอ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 ้ย
เฮ้ย
เราเรา
มาทางนี้ได้นะมาทางนี้ได้อันเนี้ย
โอเคนี่บ้านใครเนี่ย
ไม่รู้บ้านใครเหมือนกัน
เฮ้ยมีคนอยู่บนบ้านด้วยเห็นปะ
เนี่ย
โอ้ยมีรถจอดหลายคันมากพี่เป็นสิบคันเลย
โอ้
โอ้บนหลังคาบ้านนั้นก็มีอ่ะ
เฮ้ยเล่นไปทางนี้ทางนี้ทางนี้วิ่ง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 
เราอ้อมหลังบ้านได้อ้อมหลังบ้านอ้อมหลังบ้าน
นี้แน่นอนเลยบ้านที่ไม่มีคนเยอะๆเราต้องแอบเข้าไป
เยอะแค่ไหนวะพี่
อุ้ย
เฮ้ยได้ยินเสียงปืนเลย
หรือไม่เปล่า
หลังนี้หลังนี้หลังนี้
เขายังไงอ่ะ
ไม่รู้ดิ
หลังนี้หรอ
อุ้ยคนคนคนระวังระวัง
เฮ้ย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 เขาไม่เห็นได้ไงวะ
เฮ้ย
เขายังไงดีอ่ะ
โอ้โหคนเฮ้ย
ค่อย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 ไปหน้าบ้านไปหน้าบ้านตรงนี้มีคน
มี Angry Bird ด้วยพี่
ไหนอ่ะ
ไหน
นั่นไง
โอ้ Angry Bird ทางนี้ทางนี้โอ้ยทางนี้ปลอดภัยทุกคนเฮ้ยเรามาทำอะไรเราจะมาสืบใช่ไหม
เราไม่ได้โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยทุกคนดูให้ดีๆนะระวังมีผู้บุกรุกเข้ามา
โอ้ย
เขาพูดเป็นซัดด้วย
พี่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 เราต้องวางแผนก่อนว่าเราจะเราจะบุกเข้าไปยังไงพี่
แล้วก็อืม
เข้าไปทำอะไร
เนี่ยเข้าไปก่อน
เอ้า
ไม่เราโอ้พวกนั้นมันใส่ costume นะพี่
เออใช่พี่เราไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร
เราต้องไปซื้อ costume ตามไหม
แล้วเราจะทำยังไงดีเดี๋ยวเขาเฝ้าตลอดเลย
พี่พี่ผมรู้แล้วเราพังเข้าไปเลยไป
นี่เหรอ
เฮ้ยแล้วมันจะไม่รู้เหรอ
ทำเสียงเบาๆนี่ไงทางนี้ทางนี้
วิชานินจา
อุ้ยอุ้ยเล็ด
ไปหลังบ้านไปหลังบ้านไปหลังบ้าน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 
เฮ้ยเขาเดินมาหน้าบ้าน
ไปว่าไม่มีคนเฝ้าแล้วพี่
เฮ้ยเลดเลด
หลบก่อนลิเข้าไปแล้วลินี่ในจังหวะนี้แหละไปเลย
ไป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 
เฮ้ยอยู่คนเนี่ย
คนไหม
โอ้ยรังโจร ผมเป็นหัวกะโหลกด้วยอ่ะ
อู้ที่นี่ที่ไหน
โอ้ยโอ้ยตรงนี้มันมืดนะพี่
ทำไงดีทำไงดีตายแน่ถ้าโดนจับ
ไฟดับไม่ไฟดับตรงนี้ไฟดับ
โอ้ยพี่เรารีบไปกันดีกว่า
เลสเลส
ไม่ไม่ไม่ไฟดับพี่ไม่ได้ไฟดับไฟดับไฟดับไม่ใครอาบน้ำอ่ะเอ้ยข้างหลังหลังหลัง
ไหน
เฮ้ยนั่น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 
ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอก
เสียงใครทำอะไรอ่ะ
ตรงนี้น่าจะปลอดภัยนะระวังนะทุกคน
ใช่ใช่นะพี่
อุ้ยไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยดูดู
ท่านครับผมยังหาคนเข้าเกมไม่ได้เลยครับท่าน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาแมวก็ได้
หัวหน้าป่ะใช่หัวหน้าป่ะ
ท่านเอาปืนลดลงก่อนครับท่านใจเย็น
โอเค
เหมือนคนในรูปเลยอ่ะ
เฮ้ย
ก็
เหมือนว่าพี่
ได้ไหมเนี่ย
แล้วเกมอ่ะเป็นไงบ้าง
ก็
เกม
โอเคแล้วครับท่าน
ก็ก็อย่าทำให้แขก วี ไอ พี ผิดหวังแล้วกันนะเข้าใจไหม
โอเคครับท่าน
ดูยิ่ง
เออท่านครับผมเห็นมีไม่ตำรวจก็เป็นนักสืบครับผมตามเรามาครับท่าน
เฮ้ยเฮ้ยรู้ได้ไงวะ
ก็ ก็ใส่ชุดระมัดระวังนิดนึงแล้วก็หน้ากากอะไม่ต้องถอด
ได้ครับ
เวลาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างงี้ข้างนอกก็ไม่ต้องถอดเลยใส่ตลอดเวลาเข้าใจไหม
โอเคครับท่านท่านก็เหมือนกัน
จับแล้วพี่
อะไรนะ
ท่านก็เหมือนกัน
ต้องปลอมตัวปะ
โอเค
ทำไงดีอะ
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยิงปืนอะไรอ่ะ
เราไปหาเหยื่อเล่นเกมดีกว่า
ของนี้ของนี้เอ้า
เอ้าเอาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอามันเอามัน
เตะมันเตะมันเตะมัน
ช่วยมัน
นี่เนี่ยนี่อืม
โอ้ยอุ้ยปลอมตัวบอกเอ้ย
ตายหนึ่งพี่ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
พี่เปลี่ยนชุดนี้เปลี่ยนชุดแม่เปลี่ยนชุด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 
เฮ้ยเปลี่ยนชุดอย่าแอบมองแป๊บนึงเดี๋ยวก่อนอุ้ยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วอุ้ยใครเนี่ยอันนี้ใครอ่ะ
ผมเอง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 
โอ้
ผมเอง
เฮ้ยเราจะไม่โดนจับเลยใช่ป่ะ
ไม่โดนหรอก
ไม่น่าโดนนะพี่แต่เราห้ามถอดหน้ากากอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ไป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 
เขาจะมีระบบตรวจเสียง
เราต้องสืบนะ
เฮ้ยรวมตัว
รวมตัว
มาหน้าบ้านมาหน้าบ้านเร็ว
เนียนๆไปเนียนๆครับครับโอ้เฮ้ยเนียนได้เนียนได้
เฮ้ยเราไปรวมตัวอย่างนี้นะนายเนี่ยเอ้ยไฟไฟ
นี่เหมือนบ้านหลังหัวหน้าอยู่ไหนครับ
อ๋ออยู่หน้าบ้าน
อยู่หน้าบ้านเหรออ๋อครับครับครับ
ทำไมเสียงพวกนายไม่คุ้นเลยเนี่ย
อ๋อเจ็บคอ
โอ้ยฉันฉันไม่ได้กินน้ำมะนาวมาโอ้ย
เจ็บคอ
เฮ้ย
เจ็บคอเจ็บคอ
เฮ้ยเงียบกันหน่อย
อ๋อ
ครับ
ไปทำภารกิจตามได้ภารกิจภารกิจตามที่ให้ไว้เข้าใจไหมไป
ไม่รู้ดิ
มันกินอะไรวะ
เฮ้ยจ้องกันทำไมตรงนี้เนี่ยไป
ผมลืมผมลืมภารกิจครับ
เออผมก็ลืมครับ
อ๋อผมขอ
ตามล่าหาคนยังไง
ครับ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 
อ๋ออ๋อโอเคครับครับ
ไป
คุณนั่นเนี่ย
แยกกันไปคนละคันเลยแยก
คันนี้ไหมคันนี้
แยกย้อย
ไปไป
คันนี้ก็ได้พี่คันนี้ก็ได้
อืมไป
เฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งสามคนเนี่ย
ครับผมครับผม
คือเขาให้แยกกันนะ
อ๋ออ๋ออ๋อลืมเลยครับ
รู้หน้าที่สิ
ครับ
เบอร์หนึ่งทำไรเบอร์สองทำไรเบอร์สามทำไรเออ
ใครเบอร์หนึ่งวะ
พี่บ้าเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งอะอะไรนะอะไรนะอะไรนะครับ
เบอร์หนึ่งอ่ะ
เบอร์หนึ่ง
ให้ไปให้ไปขี่รถตะเวนหาคนไง
อ๋ออ๋อใช่ครับ
เบอร์สองก็
ลืมเลย
ไปไปรับพาตัวผู้หญิงผู้ชายแล้วก็ใครก็ได้เป็นคนแก่อายุประมาณสามสิบสี่สิบปี
โอ้ยไม่ชอบสาวแก่
นี่ครับเบอร์สาม
คิดต่อเลยครับ
อ๋อเบอร์เบอร์เบอร์สามก็ลักพาเด็กมาเห็นชอบเด็กไม่ใช่หรือไง
โอ้ย
บอกตอนนั้น
โอ้โอ้ใช่ใช่ใช่ฉันชอบฉันชอบเด็กนะชอบมาเลย
โอ้ใช่ใช่ครับอ๋อครับครับครับโอ้คนละ
ไปแยกย้ายละขันอย่าลืม
เนียนๆไว้นะสามคันสุดท้ายป่ะนี่ไง
ไปได้ไหม
มีรถมีรถตั้งหลายคันไปทำไมสามคน
เอาเอาขับตามไป
เออขับไม่เป็นขับไม่เป็น
ขับตามอ่ะครับครับ
โอ้ยโอ้ยดูขับพอดีเอาเอาเอาเดี๋ยวละคน
นี่ขับดีๆอ๋อ
ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
แต่ละคนทางไหนอ่ะ
ทำไมรถมันเบียดกันเลยอ่ะผมไม่รู้มันยี่ไก่มันเลย
เลสได้ยินไหม
นะ
อย่าเขาจับได้นะอย่าเขาจับได้
พี่ดีพี่ดีไอหัวหน้ามันตามด้วยว่ะไอหัวหน้า
อุ้ย
เอ
อบทอะไรกันนะคันหลังอ่ะหัวหน้าตามอยู่นะ
มันมีอะไรครับ
ไม่มีอะไรครับ
รีบขับมาเร็ว
ๆขี่กันดีๆหน่อย
เออ
ได้ครับ
ครับผม
ครับพี่
เอาแล้วทำไมนั่นไปคนเดียวอะเอาเอา
โอ้
เอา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 
หัวหน้าครับหัวหน้าครับหัวหน้า
ทางกันดูนะครับ
ขี่ไงกันหืม
เอาถึงแล้ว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 อุ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ยเลสน่ากลัวที่นี่ที่ไหนกันน่ะเว้ย
โอ้ย
เฮ้ย
อย่าไปถามเขาพี่อย่าไปถามเขาอย่าไปถามเขา
เริ่มเดินมาได้แล้วเฮ้ย
โอ้
เราเราทำตาม
แปลกเนี่ยสามคนเนี่ย
ครับครับ
ขึ้นไปตามมา
ปกติผมผมเอาไม่มีนะครับ
โอ้ย
เฮ้ยที่ไหนเนี่ย
เปล่า
มีรอยเลือดด้วยอ่ะ
เฮ้ยนายนายที่นี่มาที่ไหนอ่ะเฮ้ย
นายก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่หรือไง
อ๋อใช่ใช่ใช่เออใช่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 
เอง
รีบเดินไปได้แล้ว
ภูเขานี่อุ้ยอะไรอ่ะ
แดงเหรอ
อุ้ยมีคนด้วย
อุ้ยมีคน
มันก็มีอยู่แล้วไม่ใช่หรือไงเนี่ยจะตกใจอะไรกัน
เอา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 เหรอ
พูดพูดเฉยๆไม่ได้ตกใจซะหน่อย
เออ
และที่พูดที่พวกเรายืนอยู่นี่ไม่ใช่คนหรือไง
ไม่
เออว่ะ
เฮ้ยเขา
เออว่ะ
เฮ้ยเหมือนในรูปเลยเหมือนในรูปเลยเห็นไหม
เฮ้ยอันนี้คนเดียวในรูปป่ะ
คนเดียวในรูปนี่
เฮ้ยเงียบๆไปหน่อยเฮ้ยแม่หนูพร้อมตายหรือยัง
ไม่อยากตาย
แล้วทำไมถึงออกมา
เราต้องช่วยป่ะ
ก็ไม่อยากตายอ่ะ
เราต้องช่วยป่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวเขารู้
รู้ไหมออกมาก็
เอ้พวกนายเงียบๆ
ตายได้แล้วนะเนี่ยเฮ้ยเงียบดิ
ครับผมครับผมครับครับ
เข้าใจไหม
ไม่อยากตาย
เฮ้ยหมายเลขศูนย์หนึ่งมายิงดิคนละนัด
พี่เขาเรียกพี่
นัดเดียวนัดเดียว
<laughs>
ไม่ไม่อยากตาย
พวกนายมีปืนกันหรือเปล่า
อย่า
อะไรนะครับ
มีปืนกันหรือเปล่า
ว่าลืมไหมบอกว่าลืมไหมลืมที่
อ๋อไม่มีครับไม่มีไม่มีอ๋อเดี๋ยวผมทีหลังก็ได้ครับผมทีหลังยิงก่อนเลยครับอ๋อเดี๋ยวผมทีหลังครับเดี๋ยวผมทีหลัง
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อเดี๋ยวผมสามคนทีหลังครับพวกผมสามคนทีหลัง
อืมสามคนนี่แปลกๆนะ
ใช่ใช่
ไม่มีอะไรครับ
เราไม่ได้ช่วยเขาจริงเหรอ
มายิง
คนอื่นยิงก่อนเลยครับคนอื่นยิงก่อนเลย
ผมไม่มีปืน
มายิงก่อน
ผมผมลืมปืนไว้ที่
โอ้
มาคนเอาคนแล้วก็บอกไป
โอ้ย
โอ้โหรวยมากโอ้โห
ครับครับครับเฮ้ยใครยิงก่อนครับ
ผมผมยิงก่อนเดี๋ยวผมยิงก่อนเองผมยิงก่อนครับ
ยิงเลยคนละนัด
ได้เลย
อุ้ย
ตายแล้วครับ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 
เฮ้ยคุณยิงสัตว์ทำไมวะน่ะ
อ๋อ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 
ตาย
ครับ
นี่มาเดิมเข้าไป
อ่าใครยิงก่อนใครยิงก่อนนะ
ยิง
ใคร
เมื่อกี้ใครยิงไปแล้วอ่ะ
ผมผมยิงนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนผมโดนโดน
อุ้ยอุ้ยเขายิงทีละนัดเขายิงทีละนัดเลยอ่ะอุ้ย
ยิง
หนี
ไม่ไม่เปิดเดี๋ยวอะไรไง
เออ
เออดีมากต่อไป
เฮ้ยครบแล้วครับ
ไม่ตาย
เจ็บ
ทำไมถึกจังวะ
โอ้ยโดนโจร
ตาย
อุ้ย
ตายเลย
โอ้ย
ตายเลย
เฮ้ยอยากเฮ้ยพอ
พี่โดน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 พอ
พอแล้วพอแล้วพอ
ทีมทีมทีม
เฮ้ยยิงก็ยิงหัวหน้าอย่างนั้นเลย
เฮ้ยพี่โดนพี่โดนกลับไปกลับไป
ไปกลับเล่นมินิเกมต่อ
ปืนครับปืน
แล้วพวกนายน่ะ
เออคืนปืนครับคืนปืน
นี่ครับปืน
ปืน
เกินครับเกินเกิน
เอ้ยคืนทำไมวะแทนที่เอาเอาไม่เป็น
ไม่หมดผมมีไว้กระบอกหนึ่งพี่
โอเคโอเค
เนี่ยพี่
ปืนไม้หมดถ้าคนตัวเจอตาย
ไม่มีครับไม่เจออยู่แล้วครับผมไม่มี
แน่ใจ
แน่ใจครับ
เฮ้ยระวัง
อืมอืม
เดินกันไปก่อนครับเดี๋ยวผมขอคุยกับเพื่อนแป๊บหนึ่งนะ
เฮ้ยไม่มีไม่มีธุระอย่างนั้นต้องไปต้องกลับ
โอเคครับโอเคครับ
กลับก่อนค่อยคุยที่ฐานทัพเฮ้ยกลับกลับกลับเร็ว
ครับครับครับ
พี่เราฆ่าคนด้วยอ่ะ
โอ้พี่
อ้าวอะไรนะครับ
คนอะไรกัน
เฮ้ยรถหาย
ไม่มีนะครับไม่มีนะครับ
เดินกลับอย่าย่ออย่าย่อ
เอารถหายไปไหนอะ
เอารถหาย
ไม่รู้
เอา
เอาเอารถหาย
เดินเดินเดินกลับเหรอคะ
จอดก่อนไปด้วย
ใครขโมยรถครับหัวหน้า
ไม่รู้
เด็กแว้นเด็กแว้น
ก็อยู่ด้วยกันไหม
เด็กแว้นมาขโมยป่ะครับ
แล้วเราเดินกลับเหรอคะ
อาจจะใช่น่าจะเด็กแว้นแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ไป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 พวกเราเดินกลับกัน
ไอ้นี่มันอ้าวจากไหนเนี่ย
แล้ววิ่งกลับไม่ได้เหรอคะทำไมต้องเดินกลับเนี่ย
เฮ้ย
แล้วรถมันหายไปได้ไงวะ
ขอขอขอโทษค่ะ
พี่ผมผมแอบมีปืนกระบอกนึงเว้ยในตัวผม
โอ้เยี่ยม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 
ไอ้ซุบซิบอะไรตรงนั้น
อะไรอะไรปืนปืนนะ
อ๋อบอกว่าที่บ้านมีคนไร้ชักปืนครับ
ไม่มีนะครับ
หัวหน้าครับ ผมตรวจพิรุธสามคนนี้ตั้งแต่แรกแล้วครับผมว่าต้องเขาต้องมีอะไรทำแม่งทำแม่งแน่เลยหัวหน้า
สามคนไหนไปแล้ว
วิ่งไหมวิ่งไหมวิ่งไหม
เฮ้ยมานี่มานี่ก่อน
มานี่มานี่มานี่ผมมีปืนนะ
กลับไป
สามคนไหนครับไหนครับกลับไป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 ครับ
มานี่ครับ
มายืนตรงนี้ครับ
ตรงไหน
นี่ครับไอ้ไอ้สามคนนี้ครับไอ้สามคนนี้ครับไอ้นี่ไอ้นี่แล้วก็ไอ้นี่ครับ
มันไม่รู้
นี่ครับสามคนนี้ครับ
ถอดถอดชุดถอดชุดถอดหน้ากากถอดให้หมดเลย
นัดกันก่อนนัดกันก่อนเดี๋ยวเราถอด
ถอดกางเกงในถอดให้หมด
โอเคพี่
ถอดเลยพี่เออ
จะ
ยิงมันก็ได้เอานะ
เฮ้ยวิ่งนะ
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย
เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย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 
ไปเมียปัดเอ้า
โอ้ยวิ่งเร็ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยเลดทุกคนวิ่ง
มันรู้ความลับเรา
โอ้ย
ฆ่ามัน